และฉันอยากเริ่มด้วยโคคาโคล่าฉันหวังทุกคนจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ อะไรกัน นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ง่ายมาก แล้วต้องทำอะไรอีกล่ะ ก็ใช้โค้กธรรมดาธรรมดาไปเลย แต่ฉันอยากดื่มมันแล้วก็เปิดมันเลย ฉันคิดว่าอาม่าคงไม่ว่านะ อร่อย ฉันรักโคลาที่สุดเลย ให้ตาย มันหมดแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสินะ ที่ฉันจะทำก็คือละลายช็อกโกแลต3แท่งในหม้อนี้เลย ใช่ ต้องรอนิดหน่อยนะ ต่อไป ตอนนี้ก็เอ้ยเจ็บจัง นี่มันร้อนมากเอ้ย เธอต้องใช้ถุงมือพิเศษนะ เอาไปใช้สิ จะได้ไม่ลวกนะ ขอบคุณค่ะ งั้นตอนนี้ก็มาเทช็อกโกแลตเหลวในขวดกัน เพื่อให้มันเหมือนโคลาธรรมดาเลย เอมม่าต้องไม่รู้แน่นอน แต่ยังไม่หมดนะ ถึงเวลาของลูกกวาด M&M แล้ว โอ้แต่ฉันจะเปิดมันยังไงเนี่ย เธอต้องเอาถุงมือออกก่อนนะ ใช่แล้ว ขอบคุณอีกครั้งค่ะคุณย่า แกะขนม แล้วก็ใส่มันลงไปเลย มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน แต่ไม่มีประโยชน์นะ โคลามันไม่มีประโยชน์เลยบลูเบอร์รี่และน้ำผึ้งนั่นสิ คนละเรื่องเลย หากเธอผสมมันเข้ากัน เธอได้สิ่งน่ามหัศจรรย์อย่างแน่นอน ดูสิ
Wow.
สิ่งที่สำคัญคือต้องเขย่าให้เข้ากันล่ะ แบบนี้เลย แต่ย่ายังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็เอาขวดนี้ไปใส่ในตู้เย็นเพื่อให้มันเย็นขึ้น เพื่อจะไม่เสียเวลาย่าจะถัก netting ระหว่างรอแล้วกัน นี่มันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มแบบนี้ควรทำจากส่วนผสมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เธอต้องเริ่มต้นในนูเทลล่าสีชมพู ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน ฉันจะทำขวดที่กินได้จากมันนี่แหละ ตอนนี้ก็มาใส่ไส้กันเลย อย่างเช่นทำจากวิปครีม สตรอเบอรี่ และก็เค้กนุ่มๆด้วยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาชิ้นส่วนความงามมาประกอบกัน แทนกินให้อร่อยนะ โอ้ นี่มันยากเกินไป ส่วนฉันมีช็อกโกแลตโคลา นี่มันง่ายกว่าเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวนะ แล้วคุณย่าอยู่ไหน ว้าวระหว่างรอย่าก็ถักเสื้อกันหนาวออกมาได้เลยล่ะตัวหนึ่ง โคลาของย่าพร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาไปหาหลานสาวของย่าแล้วล่ะ โอ้ ย่าค่อนข้างแก่แล้วล่ะ ย่าลืมฉลากไปเลย แต่ย่าติดมันเดี๋ยวนี้ ได้เวลาลองโคลาแล้ว ฉันจะเริ่มด้วยอันที่ดูเหมือนต้นฉบับมากที่สุด โอ้ดูเหมือนว่ามีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย ฉันหวังว่ามันจะอร่อยนะ โอ้ว้าวเจ๋งจังเลยมันคือ M&M แล้วก็อร่อยมากด้วยช็อกโกแลตอันเนี้ยโอ้ฉันชอบมาก ดีจังเลย แต่ยังเหลือโคลาให้เราอีก2 ขวดแน่ บางทีฉันจะลองจากตรงกลางแล้วกัน ว้าว มีบางอย่างข้นๆอยู่ข้างใน ฉันหวังมันจะอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ว้าว มันดูเหมือนน้ำเชื่อมหรืออะไรสักอย่าง น้ำผึ้งกับบลูเบอร์รี่ คุณย่ารู้ว่าฉันชอบอะไรมากที่สุดในโลก ก็อันสุดท้ายแล้ว มาลองชิมโคลาอันนี้กันเลย สีชมพูเย้ายวนที่สุดมาก โอ้ดูเหมือนว่าสิ่งบางอย่างคล้ายกับเค้กอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวจะได้รู้กันหลังฉันตัดขวดด้วยมีด โอ้ แล้วมันคือเค้กจริงๆด้วย อร่อยสุดๆเลย รอบนี้เชฟเราชนะ นั่นมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉันคือมือโปรยังไงล่ะ ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเบอร์เกอร์ให้ฉัน เบอร์เกอร์งั้นเหรอ ฉันมือโปรอยู่แล้วง่ายมาก เบอร์เกอร์ นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ใช่ซูซี่ไม่ฟังอะไรเลย ก็ดีนะ เราจะได้มีคู่แข่งน้อยลง เราเคยเริ่มทำจากเนื้อ แน่นอนย่าจะทำด้วยมือของย่าเอง ด้วยความรักที่มีต่อหลานสาวของย่า นอกจากย่าแล้วจะมีใครอีกบ้างทำเนื้อรูปหัวใจนะ โอ้ ได้เวลาทอดแล้ว เดี๋ยวย่ากลับมา เวอร์มากก็แค่เนื้อทอด ฉันทำขนมปังด้วยตัวเองด้วยซ้ำ นอกจากนี้ขนมปังแต่ละอันจะมีสีที่แตกต่างกันด้วยนะ เอมม่าต้องไม่เคยลองเบอร์เกอร์ที่สดใสแบบนี้มาก่อนแน่ ที่เหลือแค่ทำให้มันสุกละ เนื้อทอดของย่าหอมจังเลย เอมม่าต้องอดใจไม่ไหวแน่นอน ดีมาก หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเริ่มทำอาหารกันแล้วเหรอ ให้ตาย ฉันไม่มีเวลาแล้ว เราต้องสั่งเบอร์เกอร์จากแมคโดนัลด์เดี๋ยวนี้ แต่เอมม่าต้องรักมันอย่างแน่นอน ดีนะที่อาหารมาส่งอย่างรวดเร็ว และฉันทำเบอร์เกอร์ของฉันด้วยส่วนผสมนี้ทั้งหมดเลย ถ้าฉันจะขายมัน ฉันตั้งชื่อว่าเบอร์เกอร์ของซูซี่ ฉันคิดว่าเอมม่าต้องชอบแน่นอน ทำไมเธอต้องตื่นเต้นกับฟาสต์ฟู้ดแบบนั้นด้วย มันคนละเรื่องจากเบอร์เกอร์ของฉันเลยนะจากเชฟเนี่ย หลังจากเอมม่ากินมัน เธอต้องไม่อยากลองของคนอื่นแน่นอน พวกมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณแล้วก็สวยงามมาก และสีสันสดใส ดูสิ ทำไมเบอร์เกอร์ต้องสวยด้วย สิ่งที่สำคัญคือความอร่อยนะ และอันนี้ก็มีจิตวิญญาณของย่าด้วยนะ และย่าก็ปรุงด้วยความรัก ย่ารู้จักร้านของย่าดีที่สุด เธอต้องชอบเบอร์เกอร์ของย่าแน่นอน เริ่มจากอันไหนดีนะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก โอ้ฉันจะกินอันนี้แหละเบอร์เกอร์สีสันสดใส ฉันหวังมันจะไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ยังอร่อยด้วย ไม่เลวเลย แต่ฉันเคยลองเบอร์เกอร์ที่อร่อยกว่านี้นะ มาดูกันว่าจานกลางจะเป็นยังไง นี่มันกองอะไรกันเนี่ย ฉันต้องประกอบเองงั้นเหรอ ไม่ล่ะคุณย่า ย่าน่าจะประกอบมันเนี่ย นี่จานสุดท้ายแล้ว ดูน่ากินมาก ฉันบอกมันไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังอร่อยด้วยนะ โอ้ใช่ มันเหมือนทำมาจากทุกอย่างที่ฉันชอบของแมคโดนัลด์เลย เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกนี้แน่นอน ส่วนซี่ยินดีด้วยเธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันบอกแล้วว่าเอมม่าต้องชอบกินแมคโดนัลด์เสมอ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปหรือยัง ครั้งนี้ทุกคนต้องทำแพนเค้ก ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าทำแพนเค้กตั้งแต่เอมม่ายังเด็กแล้วล่ะ ย่าเลยรู้ว่าเธอชอบอะไร แน่นอนเราต้องเริ่มทำจากแป้ง แล้วก็นะ แป้งโดของย่าอร่อยที่สุด ผสมแป้งและด้วยไข่และก็นม จากนั้นมันจะออกมาเป็นแป้งโดดีๆได้ เขาเลิกใช้ตะกร้อมือเป็นล้านปีแล้วค่ะคุณย่า เดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษกันแล้ว เราต้องใส่ส่วนผสมทั้งหมดในชามนี้
หืม
แต่ก็นะ ฉันไม่ชอบนมเลยจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นโคลาก็คนละเรื่องเลย แล้วทำไมไม่ใส่ทุกอย่างที่เอมม่าชอบมากๆในแพนเค้กนี้ล่ะ เช่นลูกกวาดสกิตเทิล เราต้องไม่ลืมโดริโต้ด้วยนะ และมาร์ชเมลโล่เล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ก็แค่ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน เครื่องนี้น่าจะเอาอยู่ ฉันแน่ใจว่าไม่น่ากินแน่นอน และฉันเพิ่งได้ผสมแพนเค้กที่ยอดเยี่ยมออกมาล่ะ แน่นอนอร่อยสุดๆด้วย ตอนนี้ฉันจะใส่ลงในเข็มฉีดยาพิเศษ แล้วฉันจะบีบลงในกระทะเลย ดูเหมือนว่าคุณย่าจะเบื่อแล้ว นี่ คุณย่ายังอยู่กับเราไหมโอ้ จริงด้วยย่าเพลินไปหน่อยนะ ได้เวลาทอดแล้ว เอมม่าชอบหมี ทำไมไม่ทำแพนเค้กน่ารักน่ารักที่เป็นหน้าหมีให้เธอล่ะ ว้าว ฉันไม่รู้เลยเนี่ยว่าทำแบบนั้นกันได้ แต่ทำไมต้องวุ่นวายด้วย แค่เทแป้งลงไปในกระทะให้หมดเลย รอนิดหน่อย แล้วก็กลับด้าน ซูซี่ แม้แต่หมาก็ไม่กินนะสิ่งเนี้ย แพนเค้กของฉันคนละเรื่องเลย และมันจะยิ่งอร่อยมากขึ้น เมื่อฉันใส่สตรอเบอรี่สดๆ แล้วก็กล้วยหวานๆลงไป แล้วก็เสียบไม้ที่ทำให้กินได้สะดวกด้วยล่ะนะ และเราต้องไม่ลืมไซรัปรสช็อกโกแลต มันจะทำให้ทุกอย่างอร่อยมากขึ้น แน่นอนมันน่าสนใจ แต่ยังไงเอมม่าก็เลือกหมีอยู่ดี โดยเฉพาะถ้าราดด้วยวิปปิ้งครีมนะ และลูกเบอร์รี่กลายเป็นจมูกเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลย และช็อกโกแลตอันนี้ ย่าทำตาแป๋วให้หมีเลย ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง ทำไมแพนเค้กของฉันถึงติดกระทะเนี่ย เอมม่าเธอกินแบบนี้ได้ใช่ไหม แบบนี้อ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ กินให้อร่อยนะ โอ้ สวยจังเลย ยกเว้นแพนเค้กจานที่3อ่ะ นี่มันคืออะไรกัน ดูเหมือนว่ามันถูกเคี้ยวแล้วก็ถุยออกมาเลย โอ้น่าขยะแขยงจัง ฉันจะไม่กินแพนเค้กนี่เด็ดขาด แล้วมันยังเหม็นด้วย ให้ตาย มันจะฆ่าฉันด้วย ไม่นั่นมันแย่มาก ได้เวลาลองแพนเค้กชิ้นเล็กๆเสียบไม้นี่แล้ว
Wow.
อร่อยจัง ฉันชอบนะ ตอนนี้ก็ถึงตาของหมีน้อยสุดน่ารักแล้ว ดูสิพวกมันน่ารักขนาดไหน และยังอร่อยมากด้วย คุณย่าทำแพนเค้กออกมาได้ดีที่สุดเลย ยินดีด้วยชัยชนะเป็นของคุณย่าค่ะ บอกแล้วว่าย่ารู้จักหลานสาวของย่ามากที่สุดนะ พริก10 เม็ดเลยเหรอ แค่อันเดียวก็ทำให้ฉันกลัวแล้ว พวกเธอยังไม่เห็นจานของฉันสินะพริก100 เม็ดนะนี่มันแย่สุดๆเลย ตั้งสติไว้เราทำได้ฉันทำให้พวกเธอดูว่าต้องจัดการยังไง แบบนี้ ไม่สิตรงนี้ เห็นไหมมันง่ายมากเลยกินหมดแล้ว นี่ไงโอ้ฉันคิดว่าฉันมั่นใจมากเกินไป
Oh my God!
โมนิก้าถึงตาเธอทรมานแล้ว
Yes.
นี่ฉันต้องกินมันจริงๆเหรอเอมม่า ที่จริงฉันมีบางอย่างซ่อนอยู่ในเสื้อนะ ฉันจะทำน้ำปั่นใส่พริกลงไปแล้วก็ปั่นเลย ฉันสงสัยจังว่าจะออกไปเป็นยังไง ฉันจะปั่นทั้งหมดอย่างรวดเร็ว เรียบร้อย
Stop!
เดี๋ยวก่อนโมนิก้าเธอลืมบางอย่างไปนะ นี่ไง มีความสุขกับเครื่องดื่มของเธอนะ ล่มนี่มันเกะกะจริงๆเลย แล้วสุดๆเลยบราโว ไฟกำลังจะปะทุแล้ว พ่นไฟ มันเป็นการแสดงไฟที่เจ๋งมากเลยโมนิก้า และนั่นก็หมายความว่า ฉันนึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วนะเนี่ย
Here we go!
แล้วเข้าเราเชื่อในตัวเธอ เอาเลยอ้าปากกว้างๆ อีกอัน แล้วก็อีก พอแล้ว โอ้ฉันอาจจะทำเกินไปหน่อยนะ น่าสงสารจัง เอาอีกอันไหม ขอบใจนะเอ็มม่าแต่ฉันอิ่มแล้วล่ะ ที่เหลือก็เอาไปเลย โอ้ไม่นะ บอกฉันทีว่าไม่ใช่เรื่องจริง แค่นึกถึงภูเขามะนาวก็ปวดท้องแล้ว หยุดหัวเราะฉันและกินของเธอซะ ความเปรี้ยวกำลังฆ่าฉัน ฉันเห็นแล้วว่าเธอไม่ได้เก่งเหมือนหน้านี้ เอาเลยโมนิก้า พวกเธอดูนกสวยๆนั่นสิ ตอนนี้ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ฉันไม่เห็นมันเลย พวกเขาติดกับแล้ว ฉันต้องกำจัดมันโดยด่วน อะไรนะ โอ๊ย มะนาวงั้นเหรอ
What?
โอ้ย เปรี้ยวจังเลย ฉันรับมือไม่ไหวแล้ว
Okay.
ฉันรู้แล้วว่ามันมาจากไหน เดี๋ยวฉันกลับมานะ เธอคงทำมันหายสินะ เอาไปเลย ไม่จริง ขอบคุณนะซูซี่ พอกันที เอ็มม่าฉันไม่จะพูดหรอกนะ แต่ตาเธอแล้วล่ะ
Oh no!
น้ำมะนาวเยอะมากเลย เขียวเขียวเขียว อีกอันไหม ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอเลย ขอบใจ ฉันก็อยากช่วยเหมือนกันนะ อ๋อ ขอบคุณนะพวกเธอ ตอนนี้ฉันกลายเป็นต้นมะนาวแล้ว เธอดูดีออกนะ ดูสิ โอ้หมากฝรั่ง
Wow!
ว้าว ฉันชอบมันนะ
Hey!
มีอย่างอื่นด้วย ฉันชอบไซส์นี้มากกว่านะ
Yeah!
สุดยอดไปเลย ฉันรู้สึกว่ามันบางอย่างสุดพิเศษกำลังมาหาฉัน เห็นไหมก็เริ่มเลย หยุดคุยกันดีกว่า แอปเปิลเขียว ฉันไม่ติดนะ ฉันเห็นว่าโมนิก้ากำลังมีความสุข แต่เรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่า
Oh no!
แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ อ้าวแมลงสาบออกไปนะ ทำไมเธอถึงโยนมาที่ฉันเนี่ย เรียนรู้จะหลบนะเพื่อนรัก ฉันบอกว่าหมากฝรั่งของฉันจะทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นนะ โอ้ใช่ แบบนี้เลย ฉันดีใจกับเธอจังเลย นี่มันวิเศษมากเลย ฉันมั่นใจว่าฉันต้องชอบของฉันมากกว่า พวกเธอเห็นไหมว่ามันใหญ่ขนาดไหน และมันมีรสสับปะรดเข้มข้นสุดๆเลย เธอยัดมันเข้าปากทั้งหมดไม่ได้นะเอมม่า ไม่ต้องห่วงนะฉันจัดการได้ พวกเธอพร้อมที่จะเห็นลูกโป่งลูกยักษ์หรือยัง ฉันควรจะเตรียมตัวนะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ แล้วมันก็ไม่แตกง่ายๆด้วยฉันเล่นมันกันได้ โอ้ฉันควบคุมมันไม่ได้แล้ว เอามันออกไปจากห่างฉันนะ โทษทีมันมีชีวิตจิตใจขึ้นมา เป็น Pop It ที่น่ารักจังเลย น่าเสียดายเธอได้แค่อันเดียว ก็ยังดีกว่าของฉันไม่มีเลย
What?
ฉันเดาว่าโชคไม่เข้าข้างเธอสินะ โอ้แต่ฉันอยากเล่น Pop It ของฉันแล้วล่ะ ดีจังเลย ช็อกโกแลตงั้นเหรอ โอ้แล้วมันก็กินได้ด้วยสิ เธอต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันนะ สายเกินไปแล้วสำหรับเรื่องนั้นมันหมดแล้ว แล้วจานของฉันก็ด้วย ฉันไม่ควรคาดหวังอะไรจากเธอเลย บางทีโมนิก้าอาจจะแบ่งกันได้นะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ มันไม่ใช่ของกินน่ะ ฉันได้ของเล่นจริงๆด้วย
Wow!
เจ๋งเลย เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ อดทนไว้เพื่อนๆเดี๋ยวเธอก็ได้รู้ Pop It Cube มันคือนวัตกรรมสมัยใหม่ ยอดเยี่ยมว้าว พวกเธอไม่เคยชื่นชมความอัจฉริยะของฉันเลย โอ้ฉันคิดว่านั่นสำหรับฉันนะ
What?
และอีกเยอะเลย Pop It เต็มไปหมดเลย ฉันต้องเอามาเล่นบ้างแล้ว ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ถูกปล่อยให้หิว โอ้มันคือเยลลี่แสนอร่อย โอ้ลืมของโง่ๆนี้ไปซะฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่ทั้งหมดเป็นของฉันนะถอยออกไปเลย ของฉัน บายยังมีเหลือให้เราอีกตั้งเยอะ ฉันจะเอานี่ด้วย รอบนี้เป็นเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ ฉันได้ใหญ่กว่า ใครจะสนใจของเธอดูนี่สิ สิ่งสำคัญไม่ใช่ปริมาณแต่เป็นคุณภาพ ฉันมั่นใจว่าเบอร์เกอร์ของฉันอร่อยที่สุดเลย ฉันจะกินให้หมดเลย โอ้หล่นไปนิดหน่อยนะ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว เบอร์เกอร์พวกนี้มันใหญ่และก็หนักมาก จนฉันถือไม่ไหวเลย ฉันต้องการวิธีที่ดีกว่านี้ในการกินพวกมัน ระวังด้วยดาบของเธอนะ ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องสนใจนะ เบอร์เกอร์เสียบไม้ ทำได้ดีมาก หมดแล้ว โอ้ ฉันต้องอุ่นเครื่องสักหน่อย นี่ไม่ใช่งานง่ายแต่จะเป็นงานที่อร่อย เธอกินเหมือนสัตว์ป่าเลยอะ ฉันก็แค่รู้วิธีจัดการนะ เธอโอเคไหม <laughs> ดูท้องเธอก่อนสิ ฉันชอบมันนะ อย่ายุ่งกับฉัน